หลายคนเนี่ยอยู่ในวัยจะต้องแต่งงานกัน ตอนนี้เอาละคุณเลือกมาเรียบร้อยตัดสินใจแล้วทั้งครอบครัวคุณยอมรับทั้งตัวคุณก็ยอมรับทั้งครอบครัวเขายอมรับ ส่วนใหญ่แล้วเชื่อผมไหม กว่า 50% ผู้ชายจะบอกว่า เธอแต่งแล้วเธอมีลูกแล้วเธอไม่ต้องทำงาน ดูแลลูกฉันเลี้ยงเพื่อเธอเอง อย่านะ อย่าเป็นอันขาด ผู้หญิงเยอะเลยแม่งชิบหายเพราะคำนี้ เพราะว่าพอผู้ชาย มันบอกไม่ให้ทำงานนะก็อยู่บ้านนั่งแหกขาให้มันทำลูกให้มัน พอลูกออกมาหัวฟูเลยดูแลลูก และผู้ชายไทยเนี่ยแม่งธรรมดาที่ไหน ผู้ชายไทย90% เนี่ยแม่งมีกิ๊กมีเมียน้อยทุกคน 90%แล้วพอมันเริ่มมีเมียน้อยหรือมีกิ๊กเนี่ยนะนิสัยมันจะเปลี่ยนละ พอเปลี่ยนแล้วคุณจะทำยังไง คุณทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันทำงานเลี้ยงคุณ ทีนี้ถ้าคุณทะเลาะกับมันแล้วเนี่ยแล้วมันบอกว่าถ้าเธอไม่พอใจเธอเอากระเป๋าไปเลย แล้วทีนี้คุณจะไปไหนนะ คุณจะกลับบ้านพ่อแม่ใช่ไหมเอาถ้าสมมติว่าพ่อคุณเสียชีวิตไปแล้วแล้วแม่คุณแก่แล้วทำไงก็ต้องกลับไปอยู่กับแม่ แล้วคุณเอาเงินที่ไหนกินแล้วมันไม่ให้คุณละ เข้าใจหรือยัง เพราะตอนที่คุณยังมีชีวิตอยู่แต่งงานกับมันถึงจะมีลูกแล้วก็ตามเนี่ยลาคลอดสักพัก6 เดือนจ้างคนมาดูหรือให้แม่มาดูแล้วตัวเองต้องทำงานต่อไป เพราะการทำงานแล้วการสะสมเงินทองตัวเองนั้นเป็นการป้องกันตัวเอง self security ในกรณีที่ผัวมันทิ้งเรา คุณอย่าไปพูดเลยนะว่ารักแท้นิรันดรแม่งไม่มีหรอกในโลกนี้ ไม่มี